สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันยามแลงๆนะครับค่ำๆนะครับ มื้อนี้พาเบิ่ง อ่าไฟนะครับ ไฟที่เอิ้นว่าไฟไล่แมลงนะครับ หรือไล่ยุงนะครับเนาะตาม อ่าสินค้าที่เพิ่นเพิ่นโฆษณา นะครับ ที่ผมได้ซื้อมานะครับได้รีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับ ตอน อ่าติดตั้งนะครับ ตอนนี้เนี่ย อ่าสิมาพาเบิ่งว่า ไล่แมลงได้ ไล่ยุงได้อีหลีหรือบ่นะครับ เนาะ อ่า ผมก็ติดตั้งไว้ที่คอกงัวนะครับ เนาะอาจจะมืดจักหน่อยนะครับมีแต่ไฟ ก็คือไฟไล่แมลงอย่างเดียวนะครับ ผมมีสองหลอดนะครับ มีสองหลอดสองตุ่มนะครับ สังเกตอาการงัวนะครับ งัวก็ยังคง ไล่ยุงอยู่นะครับ เบิ่ง ยุงเนี่ยตามที่ แต่ก่อนเนี่ยเห็นยุงหลายนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย คิดว่านะครับตามคาดว่าตามที่เห็นนะครับเนาะผมก็สิเว้าตามที่เห็นนะครับ คิดว่า ยุงก็ลดปริมาณลงอยู่นะครับเนาะ ลดปริมาณลงอยู่นะครับ แต่ก็บ่ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยุงก็ยังคงถึงจะลดปริมาณแต่ก็ยังคง ยังคงมีอยู่นะครับ แต่ มันก็บ่หลายนะครับเนาะ ถ้าจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ลดปริมาณยุงลงได้นะครับ เนาะตามตามที่ผมคาดเดานะครับ เนาะ นี่ เว้าหรือเบิ่งอ่าให้เบิ่งเพื่อเป็นข้อมูลนะครับเนาะ ท่านใดที่อาจจะยังบ่ทันได้เคยใช้นะครับ นะเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ นะครับ สังเกตหางงัวนะครับงัวก็ยังคง ไล่ปัดป้อง นะครับ แสดงว่ามีแมลงหรือมียุงนะครับมารบกวนยุงอ่างัวอยู่นะครับ ผมก็จะแก้ปัญหาอีกอ่า อีกวิธีหนึ่งนะครับโดยอีก โดยวิธีหนึ่งก็คือก็สิก่อกองไฟไว้นะครับ เพื่อ ในการ ลดบ่ให้ยุง ไล่ยุงไปนะครับเนาะจะลดบ่ให้ยุงมารบกวน สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ฝากไว้นะครับในการ ให้เบิ่งเรื่องไฟไล่ไล่ยุงนะครับ เนาะ โอเคท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ขอ ขอให้กดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับเนาะ โอเคขอบคุณและสวัสดีนะครับ